อืม
พ่อค้าขาย
ปวดหัวเลย
หยังวะทอด คือว่าเห็นวะ ถ่ายกล่องหน้ากล่องหลังมัว ไม่แล้วเอาขึ้นไหม
เดี๋ยวคิดนี่ก่อน
หนังไก่จ้า โฆษณาให้เบิ่งกันนะ
หนังไก่ทอดเด้อครับกรอบกรอบ อร่อยอร่อย
จบ <laughs> จบอะ
โจ๊ก
คือสั่นแท้
เสียงคุยตาเลยวะ
เดี๋ยวจ้า นาเดะสิมาชิม
ให้สิวิธีฐานภาษาตำเจียวเว้าบ่จงปากนี่เฮาเว้าคือนี่จึงจังงังอยู่เด้อหั่น
อืม
มันบ่พอสิเว้าบ่พอเว้าเอาเก็บไว้ในใจก็บ่มีใครฮู้ดอกเอาชื่อคุณยายดังแล้ว